ก็ได้ยิ้มหวานทั้งสามตัวเลยนะผมสำหรับแนวทางหน้าช่องผมเมื่อวานนี้นะครับผมใครได้ติดตามไปก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับผมเมื่อวานนี้ที่ให้ไปก็ลองไปที่เอสโตเนียนะครับทีมชาติอังกฤษก็กดต่อไปนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของสวิตเซอร์แลนด์ให้กดต่ำไปก็ได้ยิ้มหวานทั้งสามตัวแถมยังมีแนวทางหน้าไลฟ์สดอีกบอกกันเลยว่าได้กินกันแบบเต็มๆไหนจะเป็นบอลสดหน้าไลฟ์นะครับผมก็สเต็ปสามที่ผมให้ไปในบอลสดหน้าไลฟ์ก็แตกอีกนะครับผมก็บอกกันเลยว่าแจ่มแน่นอนและในกลุ่มเรานะผมก็บอกกันเลยว่าตัว วี ไอ พี ทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับในเรื่องของบอลยูฟ่าหญิงที่ผมให้ไปเป็น วี ไอ พี นะครับก็ได้กินกันแบบเต็มๆเลยใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆนะครับไปดูหน้าช่องมาเข้ากลุ่มกับเราได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่ทีมชาติไทยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกับทางจีนก่อนเลยนะครับทีมชาติไทยนะผมก็ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มโดยรวมก็ต้องพูดตามตรงว่าอ่อนด้อยอย่างมากนะผมสถิติโดยรวมสามนัดหลังสุดในบอลกระชับมิตรหรือบอลเล็กแล้วแต่นะผมแทบไม่ชนะใครเลยเราก็รู้อยู่ว่าบอลไทยเป็นยังไงนะกับการกับทางจีนครับที่ฟอร์มโดยรวมถือว่ากลางๆอย่างมากแล้วผมก็แพ้ให้ทีมอย่างลิกเกนสไตน์แพ้กับซีเรียไม่ได้แปลกครับสำหรับในเรื่องการที่แพ้ทีมที่มีนักเตะที่ใช้คำว่ารูปร่างตัวใหญ่กว่านะผมในเรื่องคาร์ดบอลที่ดูดีกว่านะผมแต่กลับกันกับในเรื่องไทยที่เจอกับจีนวันนี้ถามว่าไทยเปิดมาแปลกไหมเปิดต่อจีนครับโอ้โหผมก็ยังงงอยู่เหมือนกันไทยไปต่อจีนเฉยนะผมแต่ถ้ามองในเรื่องมาตรฐานจริงแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าจีนดีกว่าไทยแน่นอนนะครับผมแต่วันนี้เล่นในบ้านไทยนะก็อาจมีอะไรเซอร์ไพรส์เราเห็นก็ได้จากการที่ rate เปิดมาไทยต่อเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของสภาพอากาศที่มันเอื้ออำนวยเรานะผมอย่างฝนตกปล่อยๆให้สนามเปียกหน่อยนึงเนี่ยไทยอาจจะได้เปรียบในจุดนี้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าทีมชาติไทยวันนี้ไม่แพ้ครับก็วันนี้ผมก็แนะนำไปนะผมก็ให้กดที่ไทยที่เสมอตัวนะครับผมถึงจะได้น้ำน้อยหน่อยแต่ผมมองว่ายังมีโอกาสได้ลุ้นได้เชียร์ชนะได้นะผมแต่ถ้าเสมอขึ้นมาก็ยังรู้สึกเฉยๆนะครับให้กดไทยไปที่เสมอตัวได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองนะครับผมก็เป็นในเรื่องของบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับผมเป็นคู่ไซปรัสเปิดบ้านต้อนรับกับเมียทางสเปนนะครับต้องบอกเลยว่าทีมกระทิงดุนัดแรกนะครับผมก็กดไซปรัสมาถึงหกประตูศูนย์ถือว่าดุร้ายอย่างมากนะผมและไซปรัสเป็นทีมทีมหนึ่งที่เป็นทีมแจกแต้มประจำลีกเลยนัดล่าสุดก็โดนจอร์เจียกดมา สี่ศูนย์ นะครับแต่ผมต้องบอกว่าในบ้านเขาเนี่ยเขาแพ้ก็แพ้แบบขาดๆเลยแพ้ทีมอย่างนอร์เวย์ถึงสี่ประตูศูนย์นะครับก็ถือว่าย่ำแย่เหมือนกันและนัดนี้นะผมสเปนขอมาชนะสี่ลูกเนี่ยคือทุกอย่างจบครับแต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มของสเปนเนี่ยชนะมาแล้วสี่นัดติดนะครับผมโดยการที่ชนะจอร์เจีย เจ็ดหนึ่ง ชนะไซปรัส หกศูนย์ ครับชนะทางสกอตแลนด์ สองหนึ่ง และชนะนอร์เวย์ หนึ่งศูนย์ ก็ต้องบอกว่ามาตรฐานของทางสเปนดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ถ้าบอกกลับกันครับว่าสเปนเปิดมาเยอะมากแล้วผมต้องจบให้ได้สี่ประตูเท่านั้นกระแสไหลขึ้นก็จริงนะผมแต่ถ้าให้มองเรื่องมาตรฐานของสเปนแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าดูดีกว่าทางไซปรัสเยอะมากๆนะครับทั้งในเรื่องตัวนักเตะที่เริ่มกลับมาจากหายเจ็บแล้วด้วยนะครับผมจากสโมสรเนี่ยก็กลับมาเป็นลงเป็นตัวจริงของทีมชาติแล้วแล้วเขาชนะนี้คือแบบว่าสบายชิวๆเลยนะครับผมก็เคยอยู่ที่หนึ่งยาวแล้วถ้าให้เก็บลูกได้เสียจากนัดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับตอนนี้ให้มองไปที่ทางสเปนน่าจะถล่มยับนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ครับเป็นลิกเตนสไตน์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางโปรตุเกสนะครับก็ต้องบอกว่านัดแรกที่เจอกันมาเป็นโปรตุเกสชนะไปได้ สี่ศูนย์ ครับแต่เล่นในบ้านโปรตุเกสนะแต่กลับกันกับฟอร์มของลิกเตนครับเราก็รู้อยู่ว่าเขาแพ้มาอยู่แล้วนะครับผมทีมทีมที่มันมีความห่างชั้นกันมากๆกับกันกับโปรตุเกสครับที่ชนะมาทุกนัดแต่ถ้ามองจากกลุ่มนี้นะครับโปรตุเกสเขาจะแข่งมากกว่าทีมอื่นมากกว่าสองนัดนั่นเองนะครับบอกว่าทีมเขาที่ในกลุ่มนี้มีทั้งหมดหกทีมแล้วต้องแข่งทั้งหมดสิบนัดแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับโปรตุเกสเขาการันตีที่หนึ่งไปแล้วนะครับนัดนี้อาจจะไม่เอาอาจจะไม่ได้ใส่สุดเต็มครับ ชนะก็ได้ก็ชนะแค่หนึ่งลูกสองลูกอาจจะ rotation แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าโปรตุเกสไม่น่าจบถึงครับเพราะว่าเขาชิวๆแล้วยังไงก็ที่หนึ่งนะครับนัดนี้ให้ลองไปที่ทางลิกเตนสไตน์ได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและติดตามไลฟ์สดเราได้นะผมช่วงเวลาหกโมงครึ่งนะครับผมและใครที่อยากเข้ากลุ่มของเราไปดูหน้าช่องมาเข้ากลุ่มของเราได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มทางบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ